สวัสดีครับสมาชิกผู้รักกันปั่นจักรยานทุกท่านนะครับวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ อานนท์ชวนปั่นนะครับ วันเช้าอาทิตย์ที่เก้ากันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ วันนี้เราก็มีการปั่นชิวๆนะครับตั้งใจกันว่าอย่างนั้นนะครับ ปั่นไปทางเขื่องในนะครับอุบลเขื่องใน นะครับเพื่อจะไป ดู พระพุทธรูปใหญ่ นะครับก่อนถึงเขื่องในเล็กน้อยนะครับ หมู่บ้านอะไรกับผม ก็ไม่ทราบจำไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมต้อง ขอสปีดเข้ากลุ่มเขาหน่อย เดี๋ยวจะหลุดอีก นะครับยังไม่ได้วอร์ม นะครับวันนี้ สมาชิกอานนท์ก็ มีพี่ไม้นะ ประมาณ สิบท่านนะฮะ แล้วก็ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมนายแพทย์ Dr.Chaweng Likkasit.MD ในฐานะสมาชิกกลุ่มอานนท์ แล้วก็ เป็นประธาน ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพที่โรงพยาบาลอุบลราชบุรี แต่วันนี้ลูกน้องผม ท่านผู้ในการพาไป มอบพระประธานนะครับ พระประธานที่ อำเภอสิรินธร นะครับ ก็เลย ไปประธานมาซ่าได้ นะครับ ตอนนี้ก็ออกจากหนองอู่พึ่งมา สักระยะหนึ่งนะฮะ เราจะเข้า ออกผ่านพ้นประตูเมือง อันนี้เริ่มชิวๆ ชิวแบบอานนท์เลย พอมาก็บี้กันเลย นะครับ นะครับ ให้เห็นบรรยากาศ ของการชิวๆแบบเขาฮะ ชิวแบบ ลากเลือด นะครับ เอาละครับ ผมจะละปั่นไล่แบงหน้าให้ดูนะครับ จะมีแรงไล่พี่ครับป่ะ แต่น้องตูนกับพี่ไม้อยู่ข้างหลัง นะครับ อ่าน้องเอ๊ะเอ๊ะมาด้วย เป็นหลังไอ้ไว้กับพี่วุฒิ มาพร้อมกับโดมินี่สีเหลือง นะครับ อันนั้นเชียร์แทน นี่เอาโคโมรี่ แล้วโคมาสเตอร์มา กินลม ครับ ขอหลบหลังนิดนึง เอาละครับ พี่เทพ พี่เทพใส่เสื้ออานนท์ สีฟ้าขาวนะครับ เอาละครับชะลอครับซ้ายครับ อ่า ชิวๆนะชิวๆนะ ชิวๆ โอ้ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
ลงข้างหนักข้างนั้น
เออ โอ้ไม่น่าเลย
มันโดนเหล็กนั่นใช่ไหมฮะไอ้ปุ่ม
เออ
ผมว่าจะบอกคุณหมออยู่ ใช่ใช่
โอเค
หมูแดงเลย